Help!
อุ้ยเจ็บมากฮัลโหลไซก้าชุบยังไม่ตายโอ้แย่
ไอ้เหี้ยน้ำกูดึงกัน
come on let's go เจ็บนะโทโดนดีเบสชุดหนึ่งเต็มๆเลย
เฮ้ยตัวอะไร ไอ้เหี้ยนี่กลับลำเฉย
Their vehicle is smoking!
ทำไมกูยิงนัดเดียวตลอดแล้วว่ามันไม่ยิงสองนัดที่กูอ่ะหรือกูสั้น
ไอ้เหี้ยมึงยังไม่ระเบิด แมนเป็นไรตุยอ่ะ
โดนไซกู้นะพี่สอนเชิญไปหนึ่งทีไม่ให้ผมบึ้มเลย
เต็มผมเต็มเลยพี่ฮบ
ไอ้โทนี่ในน้ำพี่มีตัวนึงอ่ะ มึงออกมาได้ปะ
เออ
ออกอะไรไอ้หลังอยู่ตอนเต็มลำระบบเลยเนี่ยพี่
โชคดีไปน้อง กูดักริมน้ำรอมึงงั้นแหละ
ร้อยลูกทีแล้วมึงโดนน้องกู
โอ้
คิดแม่งไม่หล่นได้ไงวะน่ะ
โดนน้องกูอย่างเชิงแน่มึง อ้าววิ่งอย่างนี้ก็ตายดิ
เยี่ย come on let's go
เฮ้ยเหี้ย
เนาะ
ยังมีตัวคอสฟุงคอสไฟ
มีหลังคา
ราคาไหนระเบียงวะ
ใช่ไอ้ไม่รับ ไม่อยู่ค่ะ
อย่างนี้ชุบกันเลยว่ะ ชุบแล้วชุบแล้ว
ก็ชุบแล้วด้วยเหี้ย
วิ่งมาวิ่งมา
เหมือน
ใช่มันวิ่งไปมันวิ่งถอยหรือมันวิ่งมาวะ
เฮ้ยไม่อยู่หลังต้นไม้
มันว่ามันถอยไปแล้ว
ทำไมได้ยินเสียงเหมือนบนดินมัน
กูปล่อยพวกนี้ไปช่วยมึงก่อนนั้น ให้กูทิมไหน
บ้านมันอยู่นอกวงอ่ะ
บ้านระเบียงกำแพงระเบียง
มันอยู่บ้านระเบียงมาฟ้าพี่โค้งบ้านอยู่นอกวงที่ดักรอดักขวามือได้อะขับออกไปขวาไปดัก
จะดักหรือจะทิ่มมันเล่นได้หมด
แต่วงแรงนะ
ดักก็ได้นะวงแรง
น้องดึงไม่ได้ด้วย
มันไม่มีรถเนาะ
โอ้พ่อมึง
โอเค
โอ้โหเหี้ยเอ้ยชน รถกูชนไอ้เหี้ย
Yeah, come on, let's go.
โอ้ยเอ้ยตายโง่ชิบหาย
ไม่เป็นไรพี่ชาย
เฮ้ยมันเดินมาเอาว่ะ ผมมันเห็น
นอกวงมีนะ
ไอตัวค้ำอะค้ำจนตายกูว่าไอ้เหี้ย
เออมึงเอาตัวค้ำดิเหี้ย
นอกวงละ
นอกวงนะ
ไอ้เหี้ยนั้นวิ่งเข้าวงยาวเลยนะ
เหลือตัวเดียวนะ
น่าจะเหลือสองมันเหลือตัวไอ้โทตัวนึง
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ดึงได้อะไร
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ไหลตายไปตัว อุ้ยไปเก็ตหัวลั่น
โอ้
นี่อ่ะ
yeah come on let's go โอ้ yeah come on let's go
โอ้ย ย่า
ระดับหัวจ่าย user อ่ะ
แล้วมาแล้วเว้ย
มึงไปตรงเนี้ยมึงได้ยิงริมน้ำฟรีหมดเลยบนเขาอะไพ่ม็อกอะ
ได้ครับพี่ชาย
มีตัวนั้นกำลังขึ้นจากน้ำอะ ยิงน็อกไปหนึ่ง
นี่ไง
เฮ้ยแม่งกระโดดยิงมุมไม่คาดคิดที่ผ่าย
มุมซ่องชเวดากอง
เออ